คอดิพี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์หกสี่หนึ่งห้าสี่สองเก้าแปดเจ็ด ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบรรณพัฒน์นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา บ่ายโมงถึง สิบห้านาฬิกา ณ ห้องโถงล็อบบี้ ชั้น สาม ฝั่งเซาท์ โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนล ได้มีการจัดงานชื่องานว่า Reboot Your Brain กู้สมองฟื้นฟูแบบองค์รวม ได้เชิญแพทย์ร่วมให้ข้อมูล แนวทางการดูแลและรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง พร้อมชมการจำลอง แนวทางการรักษาผู้ป่วยวิกฤตทางสมองที่ห้อง Smart ไอ ซี ยู โดยนายแพทย์ที่ร่วมให้ข้อมูลนั้น นายแพทย์อภิชาติ พิศาลพงศ์ นายแพทย์ชาญพงษ์ ตังคณากุล นายแพทย์นันทศักดิ์ ทิสาวิภาส แพทย์หญิงดวงพร รุธิระโก นายแพทย์เอกกิจสุรการ
ผมไม่ทราบว่าอาจารย์อภิชาติจะมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
จริงส่วนใหญ่โรคทางระบบสมองนะครับถ้าเกิดจากเส้นเลือดตีบเนี่ยอาจจะมี บางคนอาจจะมีอาการเตือนขึ้นมาก่อนนะครับเช่นอาจจะมีอาการชาหรืออ่อนแรงหรือพูดไม่ชัดนะครับหรือตามัวมองไม่เห็นนะฮะอย่างที่อาจารย์ ในสโลแกนเราเรียกว่า บี fast นะครับ ซึ่งพวกนี้อาจจะมีสาเหตุอยู่เหมือนกันนะครับเช่นอาจจะมีไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูงมีเบาหวานการสูบบุหรี่ขาดการออกกำลังกาย นะครับอาจจะมีความเครียดภาวะการนอนหลับไม่พอเพียงนะพวกนี้อาจจะมีส่งผล ทำให้เกิดการ เกิดเส้นเลือดสมองตีบฉับพลันได้ นะส่วนเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแตกแบบโดยทั่วไปเนี่ยจะสัมพันธ์กับความดันโลหิตสูง นะครับจะมีอีกลักษณะหนึ่งที่เป็นลักษณะแตกที่เกิดจากความผิดปกติของเส้นเลือดเป็นเส้นเลือดเนี่ยตั้งแต่กำเนิดนะครับเช่นเส้นเลือดโป่งพองหรือเส้นเลือดขอด ซึ่งพวกนี้ อย่างที่อาจารย์นันทศักดิ์บอกนะครับการตรวจการวินิจฉัยเช่นเช่นการทำ ซี ที เอ angiogram หรือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ เอ นะพวกนี้มันสามารถ detect ความผิดปกติได้ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์เส้นเลือดแตกเกิดขึ้นนะครับนะ
คือทั้งหมดเนี่ยที่อยากจะแนะนำนะครับ การตรวจเช็คร่างกายขอให้ตรวจด้วยเครื่องมือที่ดีมากๆ เพราะว่าบอกเลยว่าถ้าเครื่องมือไม่เซนซิทีฟตรวจมาอาจจะไม่เจออะไร เราอย่าเป็นคนไทยคนจีนหรือคนรุ่นเก่าที่ว่า เห็นแล้วมีโรคไม่ใช่ เราเห็นทุกอย่างก่อนที่จะมีอาการ จากจุดนั้นเราค่อยมาดูว่าเราจะทำอย่างไรให้ ของที่ผิดปกตินะฮะไม่เปลี่ยนแปลงแย่ลงเร็วเกินไป ขอให้จำไว้ข้อเดียวว่า อย่าใช้คำว่าเป็นโรคคนแก่ เราไม่เคยมองคนอายุ เก้าสิบ ปี ว่าคนนั้นผ่าตัดไม่ได้ทำนู่นไม่ดีทำนั่นไม่ได้ สิ่งซึ่งเรามองคือถ้าเขาอายุ เก้าสิบ ปี หน้าที่แต่ละส่วนเขาเป็นอย่างไร ไหวหรือไม่มีความเสื่อมมากไหม ในการที่จะทำการรักษาต่อ ความหมายคืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นโรคที่ต้องผ่าตัด โรคที่ต้องนะฮะ ต้องคือคำว่าต้อง คำถามถัดไปคือ ไม่ใช่ว่าโรคที่ต้องผ่าตัดจะผ่าตัดได้เสมอไปอยู่ที่ความพร้อม ความพร้อมไม่ใช่อยู่ที่การมอง อยู่ที่การตรวจ ถ้าเราตรวจเจอว่าหัวใจก็ไม่ไหว ตับไม่ไหว ไตไม่ไหว โรคที่ต้อง ก็อาจจะผ่าไม่ไหว เพราะฉะนั้นทุกอย่างอย่าใช้คำว่ามองหรือคิดว่าแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนฝึกสมอง สิ่งหนึ่งนะครับ สมองทุกส่วนมีความสำคัญหมด รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แม้กระทั่งอารมณ์ เป็นลักษณะของความจำเน้นในการใช้ ออกกำลังกายเล่นกีฬา อันนั้นทำให้สมองดี มีสองส่วนนะครับ ความจำในแง่ของร่างกายที่ขยับ กับอีกหนึ่งการออกกำลังกายทำให้สมองหลั่งสารบางตัวซึ่งช่วยในสมอง แต่ขณะเดียวกันอย่าลืมฝึกอย่างอื่นด้วย อาหารการนอน และถึงตอนท้ายผมยังเน้นเหมือนเก่าว่าการตรวจเช็คร่างกายเป็นส่วนสำคัญที่สุด นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะรู้ล่วงหน้าได้ อาจารย์
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่ทาง IPM Update ของเรานั้นได้อัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกัน ครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวอะไรต้องติดตามกันเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้นะครับที่ช่องสวัสดีลายไทย เอช ดี ช่อง Beauty Club เอช ดี และช่องโชว์สีภาค เอช ดี IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับบอลธินภัทรต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ